นอนอยู่บ้านก็ดีแล้วเอากูมาลำบากทำไม บอกว่ามาพักผ่อน <laughs> พักผ่อนคุยเลย
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการเดินขึ้นผาหนามไซนะครับ เส้นทางค่อนข้างจะลำบากนะ แล้วก็เป็นทางเลนเดียวด้วย ใครที่เดินช้าแบบแก๊งพวกผมก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับว่าระหว่างทางที่เราขึ้นอาจจะมีเพื่อนๆนักเดินทางที่เดินเร็วกว่าเราเดินเข้ามาจ่อตูดเรา แม่งจังหวะนั้นน่าจะโคตรกดดันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเหนื่อยอะแล้วก้าวต่อไปไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเรากำลังขวางทางคนอื่นอยู่สำหรับทริปนี้เราไปกัน 4 คนนะครับผม แต่ว่าเป็นผมเองที่ต้องรอพวกน้องๆนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องๆเดินช้ากันมากเลย ผมรอจนตูดจะเป็นตะคริวแล้วเนี่ย เขาก็เดินไม่ถึงกันสักทีโถ่เอ้ย ลืมบอกไปที่บอกว่าผมนั่งรอ ผมนั่งรออยู่ข้างล่างนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นไปด้วยเพราะว่าเมื่อคืนก่อนที่จะเดินขึ้นเขา ผมท้องเสียนะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ขึ้นด้วย รอดตัวไปนะครับ
ขึ้นมาทำไม